พี่สันตินะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวนนะครับและก็ข้างๆผมนี้ก็คือผู้แนะนำนะครับก็คือคุณใหญ่นะครับที่ได้เขียนบอกเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับสวนมะเขือยาวนะฮะโดยการนำวาฬน้ำเงินไคโตซานเข้ามาช่วยแล้วก็การนำวาฬน้ำเงินคีเลตพลัสเข้ามาช่วยที่สวนแห่งนี้เดี๋ยวผมจะ คุยกับทางคุณใหญ่ก่อนแล้วกัน
ครับผม
นะครับคุณใหญ่มารู้จักสวนนี้ได้ยังไงฮะ
อ๋อ ก็จริงๆก็เป็นเป็นเพื่อนกันกับ อ่าเป็นญาติกันกับเพื่อนของผม
ครับ
ก็คือแนะนำผ่านมาอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าเพื่อนของผมเนี่ยเป็นสมาชิกอยู่ก่อนแล้ว
อืม
ผมแนะนำให้ใช้แล้ว
ครับ
ก็เห็นผลก็เลยมาแนะนำคุณสันติอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
ครับ ก็ในมะเขือยาว
ปัญหาของมะเขือยาวมันคืออะไรครับพี่
อ่าปัญหาในมะเขือยาวหลักๆก็คือ โรคเชื้อราอีกแล้วครับ เดิมๆ ครับก็โรคเชื้อราแล้วก็มะเขือยาวเนี่ยเป็นพืชที่ต้องใช้ยาเยอะ
อืม ครับ
ครับ แล้วก็โรคเชื้อรา มันจะรุนแรงทั้งทางใบแล้วก็ทางผล
อืม
แล้วก็ถ้าต้นสูงอายุจะเสื่อมโทรมเพราะว่าเป็นพืชที่ออกผลผลิตเยอะ
ครับ เยอะ
ครับ
ทีนี้ก็ต้องใช้ปุ๋ยเยอะพอต้นโทรมนี้ก็
ครับใช้ปุ๋ยเยอะ
เก็บผลผลิตไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
แล้วตอนที่พี่ใหญ่เข้ามาเจอสวนนี้สวนนี้มีปัญหายังไงบ้างฮะ
ก็จริงๆตรงนี้ก็ต้นเริ่มแก่ครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฝน
อืม ครับ
ก็ลูก ผิวจะไม่สวย แล้วก็จะมีเรื่องของเน่าเป็นเป็นปัญหา
อืมเพราะว่าฝนตกเยอะ
ต้นๆครับผม
ทำให้รากเน่าโคนเน่าแล้วทำให้ต้นเสื่อมโทรมเร็ว
ครับ ครับ
ครับแล้วทางพี่ใหญ่ได้เข้ามาแนะนำพี่สันติยังไงบ้าง
ก็เข้ามาแนะนำว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะเป็นเป็นเป็นอาสารชีวภาพสามารถไปช่วยเรื่องปลดปล่อยธาตุอาหารในดินทำให้รากใหญ่ยาว
ครับ
สามารถดูดกินอาหารได้มากขึ้น หมายถึงทำให้ลำต้นเนี่ยจะแข็งแรงจากโรคเชื้อราและแมลงได้ในระดับหนึ่งก็จะช่วยเรื่องใบเป็นโรคเน่าหรือว่าผลเน่าได้
อืม อืม
แล้วก็ช่วยเร่งในในส่วนของพืชที่สวมโทรมให้เจริญเติบโต
อืม ครับ
ได้ดี
อืมแล้วอัตราส่วนได้บอกพี่เขายังไงบ้าง
อัตราส่วนก็อยู่ที่ สิบซีซี ต่อ ยี่สิบ ลิตรครับ
อืมก็คือสูตรมาตรฐาน
ครับ ครับ
สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรและฉีดพ่น
ครับผม ฉีดพ่นก็ได้ทั้งต้นแล้วก็ พื้นดินครับ ได้ เวลาฉีดเนี่ยมันต้องมีส่วนหนึ่งอยู่แล้วที่ตกลงพื้นดิน
อืม
ก็ตกลงพื้นดินก็จะไปช่วยย่อยอินทรีย์วัตถุในดิน
อืม ครับ
ช่วยทำให้ดินร่วนซุยทิ้งน้ำดีขึ้น
อืม
ช่วย ปลดปล่อยธาตุอาหารที่ถูกสารเคมีตรึงไว้ หลังจากที่เกษตรกรใช้สารเคมีมานานๆไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อราฆ่าแมลงยาคุมหรือยาฆ่าหญ้าต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
จะไปปลดปล่อยธาตุอาหารออกทำให้พืชเนี่ยมีอาการเติบโตที่
ครับ
เห็นชัด
อืม
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับทางพี่สันติบ้างนะครับพี่สันติปลูกมะเขือยาวมานานหรือยังฮะ
ก็สัก สามสิบปีได้แล้ว
สามสิบปีเลยครับพี่ <laughs> โอ้โหแล้วที่ปลูกทั้งหมดตอนนี้กี่ไร่อะฮะ
ประมาณหกงาน
ประมาณหกงานก็ประมาณไร่ครึ่งประมาณนั้นนะ
ไร่ครึ่ง
ประมาณไร่ครึ่งปลูกมาสามสิบปี
ครับ
เห็นอะไรเกี่ยวกับ อ่า เจ้ามะเขือยาวนี้บ้าง
ก็ราคามันจูงใจนะ
อ่าฮะราคาดีไหมพี่ดี
แต่ ราคาดี
อืมกิโลเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือสิบสองบาทแต่นี่ก็ถ้า
อืม
ใกล้กินเจนี่ก็จะราคาดีขึ้น
อืมขึ้นอยู่กับเทศกาลด้วย
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้ว วิธีการปลูก อ่ามะเขือยาวนี่ทำยังไงอะครับพี่
ก็ต้องเพาะกล้า
ก็คือเริ่มต้นจากเพาะต้นกล้า
อ่าเพาะกล้าก่อน
เพาะต้นกล้าเนี่ยเราเราเราต้องทำแปลงดินก่อนไหมหรือว่าเพาะ
ทำแปลง
ทำแปลง
อ่าทำแปลงก่อน
อืม
อ่า
แล้วพันธุ์ไปเอามาจากไหน
ซื้อซื้อท้องตลาด
ซื้อตามท้องตลาดเข้ามาแล้วพอเรามาเพาะเราหว่านเลยเหรอฮะเรา
ว่าเกลี่ยดินให้เสมอแล้วก็หว่าน
อืม
หว่านประมาณ
ประมาณกี่วัน
ประมาณเจ็ดวันมันก็จะขึ้น
เจ็ดวันก็มีต้น
ขึ้นเป็นต้น นะ
งอกขึ้นมาแล้ว
งอกขึ้นมา
แล้วกี่วันถึงจะเอาลงลงแปลงได้
ประมาณหนึ่งเดือน
ก็คือช่วงระหว่างรอให้มันเจริญเติบโตหนึ่งเดือนนี่คือเราก็มาเตรียม
อ่าเตรียมดิน
เตรียมดินของที่ที่แปลงใหญ่ที่เราจะเอามา
อ่า ใช่ ใช่
มาลงแล้ววิธีการเตรียมดินเตรียมยังไง
ก็ไถไถไถตากแดด
อืม ตากแดดไว้
อ่าถ้าตากแดดไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาทำร่อง
ทำร่อง
อ่า
ยกร่องขึ้นอีกต่างหาก
ยกร่องขึ้นแล้วก็ปลูก ต้องปลูกบนร่องสมัยนี้
อืม ต้องปลูกเป็นร่องอ๋อเชื้อรามันเยอะ
เชื้อรามันเยอะ
ก็เลยต้องปลูกเป็นร่อง
อ่าปลูกเป็นร่อง
ครับหลังจากที่เราได้เบี้ยมาเสร็จแล้ว
แล้วก็มาตีลุ่ม
มาตีหลุม
ปลูก
ปลูกระยะห่างยังไง
ประมาณถ้าวางร่องก็หกศอก
ก็คือระยะห่างของแต่ละร่อง
อ่าห่างห่างร่องอ่าแต่ละร่อง
หกศอก
อ่าแต่ถ้าวางต้นก็ประมาณเจ็ดสิบเซน
อ๋อคือปลูกระหว่างต้นหลุมนี้
อ่า
นะครับถึงหลุมนี้คือประมาณเจ็ดสิบเซน
เจ็ดสิบเซน
ก็คือปลูกไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
อืม แล้วพอที่จะนับได้ไหมฮะว่าในสวนนี้ประมาณกี่ต้น
ประมาณพัน พันห้าร้อยต้นนะ
พันห้าร้อยต้น
อ่าพันห้าร้อยต้น
แล้วปลูกไปแล้วเรามีการบำรุงรักษาแล้วประมาณกี่เดือนมันถึงจะได้เก็บ ออกดอกเก็บลูกเก็บผลมัน
ก็ถ้าเริ่มเริ่ม ก็ประมาณ เดือนครึ่ง
ประมาณเดือนครึ่งประมาณ
เดือนครึ่งก็เริ่มเริ่มมีลูกให้ให้ให้เก็บมั่งแล้ว
ประมาณสี่สิบห้าวันนี้ก็
อ่า
ก็เริ่มที่จะมีดอกออกแล้วมีลูกออกให้เราเก็บ
ใช่ ใช่ใช่
ล็อตแรก
ใช่
แต่ถ้าจะให้แบบเต็มที่
เต็มที่ก็ต้องสองเดือนขึ้นไป
สองเดือนขึ้นไปเริ่มเห็นผลผลิต
อ่าจะเริ่มเริ่มเยอะเริ่มเยอะ
อืมแล้ว ก่อนที่พี่จะมาใช้วาฬน้ำเงินเนี่ยผลผลิตของพี่เป็นยังไง
ก็ก็ มันชักจะเริ่มแย่ต้นมันชักเริ่มแย่คือว่ามันชักแก่มาแล้วอ่าดกดกมากๆมา
ก็คือหลังจาก มัน อ๋อหลังจากที่เราเก็บผลผลิตมาโดยตลอดแต่เราก็บำรุงอยู่นะ
อ่าเยอะ บำรุงอยู่
แต่ต้นมันโทรม
โทรม
อืม
พอมันชักต้นเก่าสักสี่เดือนขึ้นไปเนี่ยชักเริ่มแย่แล้ว
อืมนี่คือต้นประมาณกี่เดือนพี่ตอนนี้
นี่สินี่นี่จะเข้าห้าเดือนแล้วเนี่ย
จะเข้าห้าเดือน
อ่าเข้าห้าเดือนแล้วโทรม
ต้นมันก็เลยโทรมแล้ว ตอนแรกคิดว่า อ่าจะเก็บได้สักประมาณกี่เดือน
ทำมาสี่เดือนสี่เดือนครึ่งสี่เดือนนี้ก็จะทิ้งแล้ว
ก็คือจะทิ้งแล้วนะ อ่า
<laughs> สี่เดือนนี้ก็ทิ้งแล้ว
อืมแล้ววันแรกที่ทางพี่อ่าใหญ่แล้วก็พี่วันชัยใช่ไหมฮะได้มาแนะนำ
นะ
อ่า รู้สึกยังไง
ก็ยังยังไม่ค่อยเชื่อนะก็เลยลองลองลองไปเขาเรียกไปประชุมก็เลยลองไปดู
อืม
อ่าแล้วก็เขาแจกมาขวดเล็ก
ไอ้ขวดร้อยซีซีนะ
อ่าร้อยซี
อืม
ก็ลองมาฉีดดูมันได้แค่ครึ่งดงเอง
เพราะว่าไอ้นี่มันไล่ครึ่งนะ
มันมันต้องมันต้องฉีดถังกว้างไง
ต้องฉีดถังใหญ่
อ่าถังครึ่ง
ถังครึ่ง
อ่า
ก็เลยลองฉีด
อ่าได้แค่ถังเดียวก็ได้ครึ่งดงกว่าหน่อย
อ๋อ ในครึ่งดวงกว่าๆแล้ว
แต่ก็
มันกี่วันมัน เห็นการเปลี่ยนแปลง
ก็ตอนนั้นยังยังไม่ยังยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อือฮึ
ก็เลยว่าเอาเอางี้เอา ไปสมัครใหม่
อือฮึ
จะเอามา ชุดใหญ่มาฉีดอีกทีหนึ่ง
ตอนแรกได้ของฟรีมา
อ่าได้ของฟรี
มันไม่ทั่ว
<laughs> ยังไม่ทั่วดง
อ่าทีนี้กลับไปเป็นสมาชิก
อ่าก็ไปเป็นสมาชิก
เพื่อที่จะได้มาชุดใหญ่
อ่าจะมาชุดใหญ่มาฉีดอีกสองงวด ก็รู้สึกว่าเออดีขึ้น
อืม ครับแล้วมันเปลี่ยนแปลงยังไง
งามต้นมันงามขึ้นยอดสวย
จากไอ้ที่โทรมๆที่เราบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะได้ทิ้งแล้วมั้งอะไรเงี้ยนะ
อ่าที่ จะจับฟันทิ้ง <laughs> ใช่
ตอนนี้ก็ ยอดใหญ่ขึ้น
ยอดใหญ่ขึ้น
แตกยอดออกมาแตก
อ่า
มีดอกออกมา
อ่ามีลูกเยอะเลยลูกจะหน้าตาขึ้นละ
อืม อืมแล้วตอนนี้คิดว่าจะเก็บได้อีกประมาณกี่เดือน
อีกสัก ถ้าต้นยังอยู่อย่างนี้นะถ้าหมดพ้นเร็วอาจจะอาจจะได้เป็นเดือนๆ
อืมอยู่ต่อเพิ่มขึ้นอีกเลย
อ่า อ่าอยู่ต่อได้อีกเดือน
โอ้โห เพราะว่าเท่าที่เราเห็นนะครับผลผลิตตอนนี้ออกมาลูกก็สวยนะครับดอกก็เยอะ
ลูกก็สวย ใช่
นะฮะต้นจากที่โทรมๆคิดว่าจะตัดทิ้งแล้วตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
พี่ผสมยังไงบ้าง
ใส่ไปร้อยซีซี
ไอ้ขวดเล็กอะนะ
อ่าร้อยหมดเลย
ใส่ร้อยซีซี ต่อน้ำถังอันนี้ก็สองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรสองร้อยลิตร
อือฮึแล้วมะเขือยาวดูแลยากไหม
ยาก
เพราะว่าที่ผมขับรถผ่านมาผมไม่ค่อยเห็นมีใครปลูกสักเท่าไหร่นะ
<laughs> ใช่ไม่ค่อยมีน้อยมากเลยในในหมู่นี้ก็มีไม่ไม่กี่เจ้า
อืม เหรอฮะ
อ่า
เพราะว่ามันดูแลยาก
ดูแลยาก
มันต้องใช้ ต้นทุน
ต้นทุนก็สูงไฟอย่าได้เก็บนะ
อือฮึ
อ่าแล้วก็ตอนเก็บแล้วนี่ก็ลงทุนเยอะถ้าคนปลูกแบบว่าทิ้งทิ้งว่างๆไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
ไม่ได้ดูแลทั่วถึงอ่ะมันจะนอนกินมากกว่าที่ได้ลูกก็ไม่สวย
อ๋อ ไอ้ที่มันทำยากจริงๆคือพอเราปลูกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นต้นพอมันกำลังจะได้เก็บลูกเก็บผลเนี่ย
อ่า
มันก็มีหนอนมา
อ่ามีน้อยมากินแล้วก็ต้นมันก็ไม่สวยแล้วลูกก็มันก็ไม่สวยแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเราใส่ปุ๋ยกันมั้งอะไรมั้งเนี้ย
อืม ครับพี่รู้สึกยังไงบ้างกับการที่ใช้วาฬน้ำเงิน
ก็รู้สึกว่าเออจะซื้อใช้ก็คงจะคุ้มคุ้มค่าคุ้มค่าเงินที่เราจะซื้อใช้
อืม
เพราะมันคุณภาพก็ใช้ได้อะ เพราะว่าถ้า
ครับ
ธรรมดาแล้ว ถ้าไม่ฉีดแล้วใส่ปุ๋ยอย่างเดียวอะมันไม่ ไม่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 ฟื้นขึ้นมาหรอกแต่ต้นโทรมแล้วนะ
อืม ถ้าต้นโทรมแล้วคือโทรมเลย
โทรมเลย
อืม
ใส่ปุ๋ยก็ไม่ฟื้น
แต่นี่เป็นการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า
อ่า
ใช้วาฬน้ำเงินไคโตซานเข้ามาร่วมเนี่ย มีผลผลิต
มีผลมีผลขึ้นมา
มีผลขึ้นมาทำให้มะเขือยาวตอนนี้เป็นเกรด
อ่า
เอ กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งยังไงเดี๋ยวอยากให้พี่สันติเนี่ยช่วยฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจอยากจะทำมะเขือยาวนะฮะฝากได้เลยครับพี่
อ่า ก็การปลูกมะเขือยาวมันก็มันว่าต้องอดทน
อืม
คือ เอ่อ ทั้งนอนทั้งแมลง มันเยอะ
อืม
แล้วการตายต้นก็เยอะ
อืม
ทีนี้ว่าถ้าเรามียาดีๆก็ จะได้ ผลผลิตผลผลิตขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ ถ้าจะให้ดีก็คือใช้หวานน้ำเงิน
วานน้ำเงิน
เข้ามา ร่วม
รวมด้วย
นะครับช่วยให้ผลผลิตนั้นออกมาเป็นเกรด เอ มากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับพี่
ครับ
วันนี้ผมทราบว่าทาง